เอสตัว เมื่อกี้ไม่ได้อ่าน <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้สนใจแบบที่ขึ้นมาเลย ดูแต่รูปอีวาจังแล้วแบบข้อความด้านล่างมันจะแบบมีคำอธิบายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าเกี่ยวกับเกมว่าแบบ S คืออะไร Wing Spiker คืออะไร หรือแบบอธิบายตำแหน่ง position นู่นนี่นั่น แล้วก็แบบอธิบายเกมเนาะแบบว่าเหมือนเป็นทิปในการเล่นเกม ไม่เคยอ่านเลย <laughs> ถ้ามันขึ้นหน้าตัวละครมาคือดูแต่หน้าตัวละครจริง <laughs> เดี๋ยวเล่นๆไปก็เข้าใจเองแหละ <laughs> ไม่ต้องอ่านหรอก เราใช้อะไรเขาเรียกว่าอะไร <laughs> เราใช้สัญชาตญาณในการเล่น <laughs> เหมือนทีมเราคนที่มีฮิซาซึวาซะมีท่าไม้ตายในการบล็อกมีแค่อาโอเนคุงไหม
逃げる方が絶対後からしんどいってことは
เดี๋ยวนะเอาไปเลยอาโอเนะอีกรอบ
もう知ってる。
ตีเลย เท่มาก
大丈夫大丈夫、切り替えて取り返そう。
ตอนนี้เวลเราสามารถปลดล็อกแบบว่าห้องชมรมได้แล้ว
合宿地が開放されました。
合宿地が開放されましたนี่ไง
ホールのレベルをアップして快適な合宿地を目指しましょう。
นี่ level up แล้วเราก็จะได้เลี้ยงน้องๆอยู่ในบ้าน
ホールがレベルアップしたので、さらに多くのメンバーをスケジュールに参加させることが。
<laughs> เราก็สามารถเลือก
ホールのスケジュールでは、
ตัวละครมาอยู่ในนี้ได้
合宿地のレベルアップに必要なセメントを獲得できます。
แล้วในนี้ใช่ไหม ก็คือมันในฮอห้องฮอจะ drop ซีเมนต์ให้เรา
まずは家具を
แล้วพอเราได้ซีเมนต์
編集をタップす。家具はタップで
ใช่ปะ เราก็จะเอาซีเมนต์ไปสร้างบ้านได้
チェックマークをミッションをクリアしました。
เฮ้ย mission clear แล้ว
合宿地を快適にするためには合宿地経費が必要です。
合宿地経費が必要です。
合宿地ショップでは合宿地経費を使うことで家具を購入できます。
合宿地เราสามารถซื้อเครื่องเฟอร์นิเจอร์ ได้ แล้วเราก็จะเอามาวาง
新しい家具をタップして
ผม เรากดปุ่มเมื่อกี้เพื่อ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว โอเค <laughs> เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
獲得した家具が増えるにつれて快適度がアップします。
ให้
一定の快適度レベルを達成すると
ใครเตกิโด
快適度ボックスを獲得できます。
ค่าความสบาย ค่าความสะดวกสบาย พอเราถึงค่าความสะดวกสบายตรงอันนึงแล้วเราก็จะแบบว่าได้
毎日合宿
level block แล้วเราก็จะได้ของ แล้วเราก็จะแบบสามารถ
先ほど獲得した
สร้างบ้านแบบปลดล็อกห้องนั่นห้องนี้ได้
合宿地がレベルアップすると快適度もアップします。
แล้วเมื่
一定レベルに達すると
อห้องชมรมของเรา
新しい部屋が開放できるようになります。
เลเวลเพิ่มขึ้น มันก็จะเพิ่มค่าความสะดวกสบายด้วย แล้วเราก็จะสามารถสร้างห้องเพิ่มได้ด้วย
タップしてたくさんのメンバーを
เยี่ยมยอด ไปเลย ให้เต่าอยู่ใน training room ไปเลย อุ้ยไม่เอาอยู่นี่ <laughs> ได้อีกแล้ว อะไรอีก อ๋อ ซื้อข้าวกุอีก2อันเหรอ ซื้ออะไรดีอะ ซื้ออะไรดีอะ คาปิด อ๋อ เพิ่มไปเวล3ก่อนละกัน แล้ว ก็ไปที่ช็อปใหม่อีกรอบนึง ซื้อ แลกเหรอ ซื้อผ้าซื้อต้นไม้ละกัน ต้นหนึ่ง 2ต้นเลยแล้วกัน <laughs> คือแล้วก็ <laughs> ปลดล็อกห้อง B แล้ว อ่าฮะ training เอา member ใส่ training แล้วก็ แล้วทีนี้ member เราจะต้องปลดล็อก lounge เหรอ อ่าฮะ ปลดล็อก lounge เย่แล้วก็เอาตัวละครใส่ เอากัปตันวางเลย เยี่ยมยอด คือเลเวล2เลเวล3แล้วไงต่อ และต้องอะไรต่ออีก อ้อไม่มี quest แล้ว โอเค ไปที่ห้อง A แล้วทีนี้ก็เฮนชู เอ๊ะ นั่นเด๋อ๋ออัตตะกำลังงงว่าแบบต้นไม้ที่เราซื้อมาเมื่อกี้ไปไหน วางไว้ข้างบันไดดีไหม วางมาได้ไหม ชึบ ได้ปะ อย่างนี้ วางเป็นทางขึ้นบันได <laughs> ได้แหละ อ่าฮะ ได้แล้ว เราดึงได้ไหม เราดึงตัวละครได้ปะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เราไปสามารถไปบ้านเพื่อนได้ อ๋อ เฮ้ย นั่งดู ว้าว โอเค ตึงๆ มีบ้านให้ทุกคนแล้ว มีบ้านให้ทุกคนอยู่แล้ว ทีนี้ก็ ซากุระอิซัง เดี๋ยวนะ Mission ผ่านแล้ว เดี๋ยว <laughs> เหลืออะไรอีก เหมือนเราไม่ได้เก็บโฮชูเยอะมาก เพราะเมื่อกี้เราไปฟาร์ม
明日。
เวลมา จึ๊บ ว้าว ให้ ว้าว จู่ๆก็ได้เต็มเลยอะ จู่ๆก็มี stamina เยอะมาก เห็นนะ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ mission แล้วก็ daily ชึบ เวล
サークルに参加できるようになりました。
โอ้เวล12แล้วเราสามารถเข้าชมรมได้แล้ว เข้า circle ได้แล้ว
サークルを選択すると、詳細情報をチェックすることができます。申し込み条件を満たすと、サークルに参加できます。サークルは自分で作ることもできます。友達を誘ってサークル活動を行ってみましょう。
อืม ปุ่มนี้ที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เป็นปุ่มสร้างแหละ แล้วก็คือเราสามารถเข้าร่วมได้ มันจะมีโมชิโกมุ โมชิโกมิโจเกน อย่างตรงนี้ อย่างอันนี้ที่เราเลือกอยู่ก็คือแบบไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีเงื่อนไขในการเข้า อย่างตรงนี้ที่มันขึ้น มันเปลี่ยนแล้วใช่ไหม การนี้ก็คือแบบเวล10ขึ้นไป อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีแบบว่าอะไรอะ setting ในการรับคน อย่างอันแรกเมื่อกี้จะเป็นจีโด ก็คือแบบกดปุ๊บรับเลย ส่วนอันนี้ก็คือแบบจะใช้แบบคนยืนยัน ต้องรอคนข้างในยืนยัน ถ้าสร้างเองจะใช้600เพชรเลยเหรอ เกินไปปะ ผมไม่ได้ร่ำรวยนะ ว้าว น่ารัก โอ้ย น่ารัก น่ารักอ่ะ โอ้ เป็น อ๋อ อันนี้คือแบบว่าถ้าเลือกไปแล้ว หลังจากเลือกไปแล้วมันก็จะแบบเปลี่ยนไม่ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย บ้าน่ะ นกหวีดน่ารักจัง เฮ้ย อยากได้ชื่อแบบ อยากได้ยิม3 ผมอยากได้ยิม3อะเชด ผมอยากได้ยิม3ผมก็แค่อยากจะได้ยิม3ไม่ได้บอ
止めることの難しい。
ไปโฮคาโกะก่อน อันนี้เปิดแล้ว เราสามารถเป็น
ランニングは
running ได้
週に何度か行えます。異なるコースを開放し、
ใน1 สัปดาห์สามารถทำได้หลายครั้งก็คือแบบว่า
好きなコースを一つ選べます。
อย่างตอนนี้มันขึ้นว่าเราเหลือ2 ครั้งใช่ไหม
ランニングの途中、様々なアイテムが獲得できます。
ระหว่างทางที่เรา running อะมันก็จะได้แบบว่า
また、集計スポットに到着して集計を行うと、追加報酬を獲得することができます。
ได้ของแหละ แล้วถ้าเราไปถึงโกใช่ปะ มันก็จะได้แบบของเพิ่มอะไรอย่างงี้ อือฮึ เห็นธงมาก ก็คือเราจะต้องไปที่ธง เพื่อได้ของเพิ่ม แต่ระหว่างทางเนี่ยเราก็แบบ เราก็แบบได้ของไง อันนี้คือจะได้เทิร์นเพิ่ม ไอ้ที่เป็นรูปถนนอะนะ ส่วนรูปกล่องของขวัญก็จะได้ของขวัญ รูปที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรอ่ะโอ้ล้มบานาน่าโอ้จบกัน <laughs> ลืมดูที่เรียกที่มันคล้ายๆรูปวิดีโออ่ะ อันนี้ก็จะได้แบบว่าเป็นอีเวนต์ゴミをポイ捨てる人を見たเจอคนแบบว่าทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง 1เราจะเตือนเขา 2เราจะเก็บขยะให้เขา โกมิชิโร่กะ見失ってしまったมองคนที่แบบว่าเขาทิ้งขยะไม่ทันแล้วอะเก็บแทนแล้วกัน เยี่ยมยอดไปเลย後ろで何かが動いたと思ったら子犬だったเอ๊ะพอหันหลังกลับไปก็แบบว่า แบบมีเหมือนมีอะไรขยับอยู่ข้างหลังเราแล้วพอแบบดูพอดูใช่ไหมมันก็เป็นลูกหมา เราจะทำยังไงหนึ่งแบบว่าลูบหัวน้องหมาสองปล่อยน้องหมาไปแบบไม่ต้องไปสนใจ ลูบสิครับรออะไรล่ะ <laughs> ฮิ แน่นอน น้องฮีเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้ว ว่าแต่เป็นตัวอื่นนอกจากน้องฮีไม่ได้เหรอ อยากลองเอาตัวอื่นมาวิ่งเล่นอะ อ๋อ ว้าว ได้ตัวยูเทิร์น อ่าฮะ เฮ้ยล้มอีกแล้วว่ะ เสีย turn อีกแล้วอ่ะจะถึงทันไหม ถ้าว่าถึงทันปะ หนึ่งสอง ถ้าได้หนึ่งโอ้ยไม่ได้อ่ะ นี่ไง ทุกๆ20ชั่วโมงเราจะได้ไคคุกุเราจะได้จำนวนครั้งในการ running เพิ่มมา1ครั้ง Let's go อันนี้ครั้งสุดท้ายของวันนี้แล้ว いますฮิ เย่ คือถ้ามันเป็น critical อะแบบว่านั้นคือจะได้บวก10เหรอ อ๋อ ไม่แน่ใจ วนละกันใช้การวนละกันเพราะว่ายังเหลือ turn อีกตั้งแบบ8วนเอาวนเอายังอยากได้ของอยู่ <laughs> แล้วพูดแบบนี้ปรากฏว่า turn หมดก่อนแน่นอนนะครับ หลังจากนี้จะ ก้าวได้แบบว่าทีละก้าว เนื่องจากเหนื่อย <laughs> โอ้ล้มบานาน่าอีกโอ้แชทแชทแชทจบละ <laughs> น้องฮี ไปเลยน้อง ดีมาก ได้3ให้ผมสิครับ1ก็ได้ครับ เย่ ใช้ดีปะ อย่างเงี้ยสมมุตินะ ถ้าเราใช้อันเนี้ยก็คือจะเลือกได้ว่าจะเอากี่ครั้ง โก นี่ finish แล้ว ถ้า finish เราก็จะได้พวกนี้ แล้วก็ ใบคาโต成長分のみになります。เย้ ได้แล้วคิโตเต終了しましたแล้วมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่ามินิเกม แล้วก็มี Daily Quiz Daily Quiz เนี่ยจะปลดล็อกตอนเวล14 แล้วก็มินิเกมจะปลดล็อกตอนเวล16 แล้วก็ตัวที่ยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราสามารถกดเครื่องหมายตกใจเพื่อเล่นเป่ายิงฉุบกับเคียวโกะซังได้ แล้วก็เลือกมาสักอันหนึ่ง นี่เสมอ แล้วเราก็จะได้ของ แล้วอย่างอันนี้เรากดคุนิมิใช่ไหม เราก็จะได้คาเกระเป็นชิ้นส่วนของคุนิมิ ฮิฮิ และทีนี้ก็รับอีก แล้วมันก็จะแบบว่าพอปลดล็อกพวกนี้ได้เยอะๆใช่ไหม มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าบัตจิ แบบแบตช์เป็นเหมือนตราใส่ตรงนี้ เนี่ย เอ็งโกชิมัส เอวได้แล้ว เสร็จแล้ว แล้วก็ รับให้หมด รับทุกอย่าง เราจะเทพซ่า ซาบิสึเอสึจุไกโดยให้ เอ๊ะเสร็จยัง หมดแล้วปะ แล้วเราทำอะไรต่ออีกได้ ในระหว่างนี้ เล่นๆก่อนละกัน อ่าฮะ เราแข่งได้ ไปเลย เราควรจะอัพเลเวลให้มันสูงๆก่อนไหม มันจะได้ใช้ไอตัวจิโดที่มันเป็น 2D ได้ แล้วเราก็จะได้ทำ Daily Quiz แล้วเราก็จะให้เห็นไออันที่เป็นมินิเกม
ナイスレシーブ。
ก็ครบแล้วปะ น่าจะครบส่วนละ ที่เป็นระบบของมันนะ
ナイスレシーブ。
ประเด็นคือจะถึงเมื่อไหร่
来いや。
ไม่คิดว่าแบบมันจะนานขนาดนี้ คือวันแรกที่เราเล่นใช่ไหม เราไม่รู้ว่ามันมี เขาเรียกว่าอะไรอะ
オーライ。
ไคฟุกุ ไทเดกุไคฟุกุ แบบตัว ฮิลสตามิน่าของเราแบบฟรี2ครั้ง หรือก็คือ 120 แต่จะกดให้ดู คือตอนนี้เรากดไปแล้ว แล้วมันก็แบบแต้ม เราก็เลยแบบ200กว่าเลย มันก็นะ เอามาแบบว่าใส่ๆตรงนี้ก็ดีเหมือนกัน มันจะได้แบบ
よっしゃ来いや。
เอาไปอัพเวลได้ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ เรารอมันเล่นไป <laughs> เพราะเราเหนื่อยแล้ว เราเหนื่อยมาก <laughs>
さあ来い。
ทั้งที่แบบ แค่นั่งดูนะนั่งดูตัวละครเล่นเนี่ยนั่งดู auto เนี่ยแบบว้าวแบบโอ้โหคิโนเอโนชิตะซังสุดยอดไปเลยว้าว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 ลุ้นลุ้นไดจิซังอะไรอย่างงี้ใช่ปะ <laughs> นั่นแหละ <laughs> คือเราทำแค่นี้เว้ยเพราะเราเหนื่อย <laughs> โอ้เมื่อกี้ทีมฝั่งตรงข้ามเอาเนทีมฝั่งตรงข้ามแบบเอามือลูบหน้าอ่ะน้องเสียใจอ่ะโอ๊ย เห็นแล้วอยากแพ้ให้เลยไม่นะ นี่ บล็อกเหรอ อ่าฮะ ใช้เงี้ยแล้วกัน setter เปลี่ยน setter เป็นเงี้ยเปลี่ยนตรงไหนนะลืม เฮนชูเงี้ย เยี่ยม แล้วก็
勝ってコートに立つの。
ชึบชึบชึบ
勝ち残りたかったら
เย
強くなってみろよ。
่ แล้วเราก็เพิ่มพลังให้เงี้ยก่อนเราจะชนะแบบชิล เลย ไปเลย let's go ผมเชื่อในคาเงยามะคุงเออใช่อันที่เราบอกไปว่าแบบเออเราดูแต่รูปใช่ปะแล้วมันมีคำขึ้นด้านล่างเว้ยคือมันมีอันนึงมันขึ้นว่าแบบว่าเออฟุตากุจิอ่ะเป็นคนที่แบบว่านาไมกิ แบบว่าเป็นคนที่แบบนาไมกิภาษาไทยว่าอะไรอ่ะแบบ ยำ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 ปืนเกลียวเหรอ <laughs> เออนั่นแหละแต่ว่าแบบว่าที่จริงแต่แบบเออเป็นคนพูดจาแบบนาไมกินะเป็นคนพูดจาที่แบบปืนเกลียวนะดูเหมือนแบบไม่ได้เคารพรุ่นพี่นะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่แบบว่าให้ความสำคัญกับรุ่นพี่แบบเซมไปโอโมยมากเลยที่แบบ <laughs> จริง
さあ来い。
เมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะชนะชนะสิชนะเลย datekou ก็แค่นี้เปล่าเต็ง <laughs> ถึงในทีมเราจะมี datekou ก็ตาม
通さねえぞ
โถโซเนโซคุระอ้าวอู้อ้าวบล็อกเอาได้ได้ได้ อาโอเนะไม่หัวเสียแบบนั้นในทีมเราก็มีอาโอเนะเหมือนกันเว้ย ถึงตอนนี้เรเบโตจะเข้ามาแทนอยู่ก็ตาม <laughs> คือแบบแต้มฮินาตะที่เป็น SR มันสูงกว่าแต้ม aone ที่เป็นแบบ SSR เว้ยเขาแบบ ใช่เหรอ <laughs> ใช่เหรอ
さあ来い。
ใช่เหรอวะใช่ก็ได้ <laughs>
逃げる方が絶対後からしんどいってことは
ทั้งที่แบบเลเวลมันเท่ากันนะ
もう知ってる。
<laughs> อืม โยโกเซ อย่างถ้ามันเป็นตัว 2D ใช่ปะแบบมุมมอง 2D อะเกมมันจะไวกว่ามากเลยเพราะว่า cutscene พวกเมื่อกี้อะไรเงี้ยจะโดนตัดออกหมดเลยแล้วแบบมันจะจบเร็วขึ้นเราจะทำทุกอย่างเร็วขึ้น เนี่ยดูดิเวล30กับ32อะแต่ aone แบบดอยมากเลยเนี่ย Why Why วะ โห
逃げる方が。
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ aone ไม่ดีตรงไหนอ่ะฮะ ทำไม
勝とうとしなきゃ
aone แบบ
勝てない。
อ๋อหรือว่าหรืออ๋อเพราะว่าฮินาตะของเรามีปลดล็อก skill อันนึงอ๋อโอเค โทษโทษขอโทษที่สงสัยในตัวพี่ เอาเนวจะชินี่ ซาเดตาริ
さあ来い。
นี่ไงอันนี้คือแบบ 2D
来いや。
มันก็จะแบบอย่างรวดเร็วคูณ2แล้วเราก็จะเห็นเกมแบบเป็นภาพรวม ว่าแบบตัวละครตัวไหนมันขยับไปตรงไหนอย่างเงี้ย เขาว่าอันนี้ดูง่ายกว่าแบบเมื่อกี้เยอะเลยอันนี้เป็น 3D มันก็สวยดีนะแต่ว่า
さあ来い。
แบบ อันนี้มันก็ แบบเห็นชัดเจนดีว่าใครทำอะไรอยู่
落ち着いて。まずは一本切ってこ
บางทีก็แบบตัวละครมายืนซ้อนๆกันแล้วก็แบบว่า ใครวะ <laughs> ใครอยู่ตรงไหนวะ แบบ rotation ตอนนี้เป็นไงแล้ววะ
ナイス一本。つなげ。来いや。
มันก็จะมีขึ้นข้างๆใช่ป่ะว่าเลนสกุจิแบบทำไปแล้วกี่ครั้งจาก6ครั้งเพราะอันนี้เราเลือกมา6ใช่ป่ะ แล้วก็จะมีโนโกริไทเรกุอยู่ทางด้านซ้าย193อันนี้ก็คือจะเป็น stamina ของ player ของตัวเราที่เหลืออยู่ ซึ่งจะใช้ตาละ15โดยปกติแล้วเราใช้เป็นแบบ double คูณ2เพื่อให้มันแบบว่าลดเร็วไวขึ้นเราจะได้ไม่ต้องมาแบบแข่ง12แมตช์อะไรเงี้ยก็เลยโอเค นั่นแหละ ก็เลย
落ち着いて。まずは一本切ってこう。
เล่นแบบคูณ2ไปเลยมันจะได้แบบเล่นไวๆ
まずは一本切ってこう。ナイスレシーブ。
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ナイスレシーブ。
จิงแจ๋วเลย แล้วทีนี
特訓コートの準備ができました。
้ โอ้นี่ไงทคุนโคโตะ เราสามารถเล่นอันนี้ได้แล้วอันนี้คืออะไรอันนี้คือ
特訓コートで強敵に勝ち、
การที่เราปลดอันนี้ใช่ไหมเราจะได้
上限を突破して最強のチームを作りましょう。
เรียกว่าโฮจิโฮชูก็คือแบบจะเป็นช่วงที่เราไม่ได้เล่นอ่ะ มันก็จะแบบปลดล็อกให้อะไรแบบนี้
クリアしていくと、クリアしたステージ数に応じて、報知報酬が計算されます。
อืมยิ่งเรา
味方の効果をうまく利用し、試合を有利に進めましょう。
อือฮึ
特訓情報からステージごとのクリア報酬と報知報酬を確認できます。
อือฮึ แบบว่า อย่างตอนนี้ใช่ไหมมันยังไม่ปลดล็อก พอเราเล่นอย่างนี้ปุ๊บ นี่ จริงๆ จริงๆ มันก็ขึ้นมาแล้ว ว่าแบบเดี๋ยวเราจะได้ของ อย่างตอนนี้มันเป็น ในแบบทุก6ชั่วโมงเราจะได้ 7,200 แต้ม 7,200 EXP นี่ไงแล้วมันก็กลายเป็น 72 72 แล้วก็กลายเป็น 7344 นี่ ส่วนอันนี้ คืออันที่ไม่มีตัวสีแดงๆขึ้น ตัวสีแดงๆนี้คือเคียวเตกิแบบว่าศัตรูที่แข็งแกร่ง อ่ะฮะ เมมบอ อ๋อ はい。レシーブอืม レシーブだからคือถ้าเราเปลี่ยนน้อง กลับไปเป็นตัว setter ปกติเหรอที่เป็นของ datekou มันจะเราจะเสียเปรียบ เพราะงั้นให้เป็นคาเงยามะต่อไปดีละ แล้วก็ ไปกันเลย バレーボールではプレイヤーにそれぞれポジションや役割がありはい
ナイス一本。
ในไซเปอร์นี่ไงโหมดนี้ปลดล็อกมาแล้วไปเลย
ワンタッチ。
ฮันตาจิ ในไซเปอร์
ナイス一本。
ในไซเปอร์ เลย
ナイス一本。
น้อง hinata เหนื่อยไหมพี่เหนื่อยมากเลยอะน้องตะโกนแบบนายเสิร์ฟอีปม แบบ
勝とうとしようと
ในซาอีปมแบบหลายรอบมากพี่เหนื่อยแทน
勝てない。
อิฮิอิฮิได้มาแล้ว ต่อไป คือเหมือนทุกๆ5อันจะเจอเคียวเตกิหรือไงนั่นแหละ แบบ ทุกๆ5ด่านจะเจอกับ ศัตรูที่เก่งกาจแล้วเราก็จะต้องไปนั่งดูแบบเมื่อกี้ นี่ไงเราแพ้ทางแล้วเป็น receive เหรอ เราจะต้องเปลี่ยนเอาคาเงยามะออก แล้วก็พี่ไปแทน ใช่ เพื่อให้มันไม่เกิด การเสียสมดุล เราจะได้แบบทั้งเราทั้งเขาไม่มีใครแบบว่าได้บวก30เรามีตัวเลือกแค่นี้ เราแบบมีตัวเลือกให้มันไม่บวกเฉยๆ แต่เราไม่มีตัวเลือกที่ เราจะแบบเป็นคนบวกแต้ม <laughs> ก็ช่วยไม่ได้นะ setter มีแค่นี้ <laughs> มี2ตัวก็เก่งละ เฮ้ยได้แล้วนี่ไง เราได้คุณนิมิมาแล้ว
常にがむしゃらなことがイコール本気なのかよ。
<laughs> อากิระคุง โอ้ยในที่สุดพอใจแหละ <laughs> พอใจละได้คุณนิมิมาละ อือฮึ เดี๋ยวเขาปลดล็อกไอ้พวกนี้ต่อไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะ หรือว่า อ๋อใช่เขาจะให้ดูนี่ไงเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหม มันจะได้ฟรีทั้งหมด2ครั้ง ก็คือกดบวกตรงนี้เลย เข้าปั้นคิโยโกะซัง
明日。
โฮกะโกะนี่ไง Daily Quiz
デイリークイ ズが開放されました。
Daily Quiz
確認してみましょう。
Daily Quiz が開放されました。確認してみましょう。
10問のうち6問正解できればクリア。
มันมีทั้งหมด 10 ข้อ
クリアすると
ถ้าเราสามารถทำถูกได้6ข้อมันก็จะผ่านแล้วก็จะได้ของรางวัล
報酬がもらえます。クリアできなくても
อือฮึ
正解を覚えておけば
ต่อให้แบบว่าตอนแรกเราไม่สามารถเคลียร์ได้ใช่ไหม
次はちゃんと答えられるはず。
เราก็จำคำตอบที่ถูกต้องแล้วก็แบบครั้งหน้าก็มาเล่นใหม่ก็ได้ วันหนึ่งจะเล่นได้ทั้งหมด5ครั้งแบบฟรีๆバレーボールは WE リーグやオリンピックの場合1チーム何人でプレーしますか？ 7 6？え <laughs> え 6？リベロは <laughs> 小さなキャプテンと呼ばれるバレー選手は karasuno 高校にいます。karasuno 高校男子バレー部の現役は大地さん。karasuno 男子バレー部のマネージャーอยู่วิ่งระยะสั้นใช่ไหมคิโยโกะซังเอ้าเอ๊ะฮาโดรุโซ <laughs> คิโยโกะซังすいません。バレーボールの MB はミドルバッカー、ブロッカー。はいはいはい。次のうちゲーム内でチームの特性をตัวตำแหน่งที่เป็นตัวกำหนดคุณสมบัติของทีมอินาริซากิฟุตาโกะโนเมียวจิมิยะ <laughs> เทนโด <laughs> เทนโดキズナのパラメータアップ効果を高めるのはどれ？キズナスキル発動。はあ？え？ランクアップなの？ごめん。全然わかんないわ。好きのうちゲーム内で体力が無限なのはアイテム仕様。あー。 <laughs> มั่วถูกด้วย ผ่านแล้วอ่ะฮะ แล้วไงต่อ เล่นซ้ำได้ปะ อ๋อ คือแบบ1วันอะมันลองได้5ครั้งเว้ย แต่คือถ้าเราทำไปแล้วอะมันจะไม่ได้แล้ว ใช่ไหม เนี่ย 失敗した場合นี่ไง再挑戦できますอ๋อ ก็คือแบบว่าถ้าเราทำพลาดเราไม่สามารถตอบได้แบบว่าถูก6ข้อจาก10ข้อใช่ไหมเราสามารถทำใหม่ได้จนครบ5ครั้งแล้วหลังจาก5ครั้งฟรีที่มันให้มาอะพอเราแบบเราพลาดอีกเป็นครั้งที่6ใช่เปล่า ทีนี้มันจะแบบไม่ฟรีแล้วเราจะต้องเสียข้าวปั้น ในการเล่น อะฮะ